ดูจาก หน้าตาของแต่ละคนแล้วน่าจะไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เก่งอ่ะ
โอ้โห แผนไม่ต้องมีหรอกครับผม แค่แบบแค่ลมตัวเดียวก็ศูนย์สิบแล้วครับ
อย่าอย่าพี่เต๋าอย่าโดนจุ๊บ
โอ้โห
ทีนึง
โอ้โห
สองใจสองรัก
พี่เต๋าไม่ไหวนะ
สองรักกันรับไม่ไหว
ใครมาทำไอ้มาร์คมาทำ Bacon ทำ Challenge
จอจอจอ
ไอ้มาร์คอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือ เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
เอ้ยชอบช็อตที่ฆ่าพี่นายได้ครับ ฆ่าเหมือนฆ่าไก่เลยครับ
Bacon Time Challenge
Bacon Time Challenge จะเป็นรายการที่พวกเรา Bacon Time จะมาเล่นเกมและทำ challenge สนุกๆนะครับ
เย้
มัน
เฮ้ย แต่ละคนหน้าตาคุ้นๆกันนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวให้พวกเขาแนะนำตัวกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อวินครับ เล่นตำแหน่ง support ครับ ชื่อในเกมอาราวินครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอปาครับ ชื่อในเกมชื่อเพอร์ทอสครับชื่อตำแหน่ง mage ครับ
สวัสดีครับ ชื่อคังครับ ชื่อในเกมคังคังเล่นตำแหน่งป่าครับ
สวัสดีครับผมบาสครับชื่อในเกมบาสครับเล่นตำแหน่งครับเ
เย้
หน้ามาเหรอ
สวัสดีครับ ชื่อโจครับ ชื่อในเกมเบอร์รี่เล่นตำแหน่ง carry ครับ
เย้ เย้
เย้
และ challenge ของเราในวันนี้ที่ Bacon Time ต้องทำนะครับก็คือ ทั้งสองทีม นะครับระหว่างทีม Bacon Time แล้วก็ทีมที่เป็น guest ของเรานะครับจะต้องแข่งขันเกม Rov หนึ่งเกม โดยถ้าเกิดว่าทีม Bacon Time แพ้จะต้องได้รับบทลงโทษ
ก็ ดูจาก หน้าตาของแต่ละคนแล้วน่าจะไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เก่งอ่ะ
โอ้โห น่ากังวลเหรอ ผมกลัวอยู่คนเดียวพี่ เอฟ เอ็ม วี พี ผมมันมีผู้เล่นดีเด่นครับ ประจำซัมเมอร์ยี่สิบสองครับหรือยี่สิบสามน่ากลัวครับทีมนี้กินเยอะด้วยครับผมบอกกินเยอะ
จริงๆผมมี player ที่ผมกลัวอยู่ครับผู้เล่นไต้หวันครับจีลุยครับ
ผมผมมองโบป่านะ น่าจะปั๊มง่ายอยู่อ่ะ ผมว่าน่าจะเอาคนเดียวพอ
โดนแน่
แผนไม่ต้องมีหรอกครับผมแค่แบบแค่ roam ตัวเดียวก็ศูนย์สิบแล้วครับโอ้โห โค้ช ก็ดับตัวไม่รู้เรื่องอีกครับ พูดพูดทูเลนเดี๋ยวเป็นลิเลียอีก
แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำ challenge กันเลยครับ
Get ready for the next battle.
ไอ้เชี่ยเมท่า
เพต้าปะทะเพต้า
ใครออกทอย
ดิฟเหรอมีคนดิฟเนี่ย
จริงว่ะ
ใครออกทอยคือกลัวนะ
โอ้โห โอ้โหโดนวันนี้เริ่มเลยแล้วครับ
โนทอยเฮ้ยโนทอยโนทอยตาเนี่ย
ผมเล่นโรเลออนครับ
คิมเซนเซเล่นลูอี้ครับ
ผมเป็นน้องอินซีครับ
เฮ้ย
ผมเป็นบอมบอมบามดีโนคอโคดิโอ
ไปไปไปเรียนไปไหนขอขอ
เต้เป็นไร
เป็นเป็นคนหยุดเวลาครับ
ผมเล่นฟอเรนติโนครับ
ผมเล่นมังผมเล่นมังกรนะครับ
เอาดีมังกรสองตัว
เล่นแม็กครับ
เฮ้ยต้องมีคนดิฟอ่ะน้องอินซี
เนี่ย
โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยส่งไม่ดีแล้วอ่ะ
มันบินหนีไม่ได้หรอ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะมันมีการมาลาดด้วยเหรอตัวเนี้ย
ทางนิดหน่อยทางนิดหน่อย
แหลกแหลก
คือนกอินซี
โอ้
ทรมานว่ะ
ไอ้มาบูตั้งนานโดนล้า
มันแรง
โอ้โห
แรง
แรงแรงว่ะ
แกให้แกให้
วงบองอ่ะวงบองอ่ะ
โค้งอึมโค้งอึมมากโค้งอึมมากโค้งอึมมาก
What ขอ
เฮ้ยเฮ้ยนกอะไรล่ะ
นกอะไร
นกนกนกกูคือนกอินซี
โอ้ นกอินซี่
ลำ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 
บินยังอ่ะไป
กูเองตัวนี้กูเองตัวนี้กูเอง
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยดูทรงไม่ยอม
ลงไอ้นี่
มันเต็มไหมวะ
โอ้
อู้มีย้อนเวลามา
ลงโทษเอา
แม็ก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 
กูคือนกอินซี
เออมามาอยู่มาอยู่มาอยู่
เฮ้ย
นัวเลยนัวเลย
ข้ามันข้ามัน ตายว่ะบาดิโอคอโคดิโอ
ไม่จอ
เลยเหี้ยแดงใครไม่รู้ไอ้สัตว์
จอจอจอล่างจอล่างเลยจอล่างเลย
ต่อต่อเลยต่อต่อต่อ
เน็ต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 
โอ้มังกรมังกรเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร ทำอะไรคนไฟอะไรคนไฟ คนไฟ คนไฟ
ชีวิต
เอาดิ
เฮ้ยนกมามาโจ
ตีป้อมแตกเลยป้อมเนี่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 ยโอ้ซาตาน
เฮ้ย เฮ้ยปลาไหลกับนกอะวัดไหนปลาไหลกับนกอะ
ให้ดูในคลิปเว้ยว่าแบบ ว่ามันว่าเน็ตมันดีหรือเน็ตมันแบบมัน
กูคือนกอินซี
โอ้โหทีมมันมีความเป็นทีมหรือเปล่าวะมันเดินไปคนละทิศเลย อย่าล้ออย่าล้อเล่นนะเว้ยอย่าล้อเล่นนะเว้ยปลาไหลมัน
กูคือนก
เลดไว้
เลดสามสิบนาทีอะคลิปอะมันถือโหดอะตัว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วกูคือนกอินซี
ขันเลยพี่
โอ้ยไอ้มา
ปีกหัก
มาดิ
เฮ้ยอะไรอะใครเล่นให้อ่ะ เล่นให้ก่อน
อุ้ย
มีแบบทำพ่อคนเดียวได้ปะ
อินซี่
โอ้โหดูซาต้าดิเฮ้ยไอ้เหี้ยผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไหมเนี่ย
กูคือนกอินทรี
แม่งพูดไทยไม่เป็นอีกไอ้เหี้ย
สายลับนกนกอินทรีสายลับไอ้เชย
อุ้ยจะตายจะตาย
กูคือนกอินทรี
โอ้ย
นกอินทรีเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไปพี่เต๋า
บ้า
เอาได้
ดีดีดีไหวดีไหว
ชิวอ่ะ
ยืนหูเลยเหรอเป็น เอ เอฟ เค ปะเนี่ยเฮ้ย
พ้นไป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 
อุ้ย
โอ้ยพี่มา
ไม่บอลเล่นลำเลยเหรอ
โอ้ยย้อนเวลาไม่เอา
เฮ้ยซาต้าซาต้าบินหน่อย
บอลมีแค่คนเดียวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีให้เนี่ย
เฮ้ย
กูคือนกอินทรีจอกกันจอกกัน
บิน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 
ไม่ทันแล้วว่ะ
ง่าย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยตีป้อมเลยนะป้อมเลยตีป้อมเลยตีเลยตีเลยตีเลย
กูคือนกอินทรี
No, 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 no,
ตายว่ะ
นกอินทรี
เฮ้ย
นกอินทรีสายลับ
บ้าไหลมึงรัวจังวะ
โอ้โห
กูคือนกอินทรี
เฮ้ยนกอินทรีกับปลาไหลนกอินทรีกับปลาไหล
อ่ะ
โอ้ยแม่งแจก
เวลาเว้ย
เฮ้ยเน็ตครบจริงเลย
ไม่
เฮ้ยกูไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตายเว้ย
โอ้ยไม่ทันเหี้ยกูเป็นโอ้เกณฑ์มาเป็นแบบนี้
โอ้โห
ไปแล้วจ้าเอ้า
อะไรอ่ะ
ไปไหนอ่ะเอ้าพี่เต้ไปไหนอ่ะ
เต้
เฮ้ยเฮ้ยสีโอ้โห
อย่าอย่าพี่เต๋าอย่าโดนจุ๊บ
เฮ้ยเหยียบเนื้อสองแคม
พี่เต๋าไม่ไหวนะ
จับปลาสองมือไม่ไหวโอ้ยจะเราไม่ไหวจับปลาสองมือ
หรือเปล่า
เฮ้ยจะน้องไอพีจะน้องไอพี
กูคือนกอินทรี
ไหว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 มังกร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยน้องสีมันตัวแถมเปล่าวะไอ้เหี้ย
ใครมาทำไอ้มาร์คมาทำ Bacon ทำ challenge โจโจไอ้มาร์คอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือเปลี่ยนได้ไหมอ่ะเอาดีเพต้าเพต้าเรา diff เหรอเพต้าเขาสี่หนึ่งเพต้าเราสองเจ็ดโอ้โห
โดน diff จัดเลยเพต้า
ไอ้เหี้ย diff ไป
เจเน็ตเน็ตไหลว่ะไม่ไหวแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ยไม่ไหวว่ะอยู่ไหนวะ
โอ้โหแต่เพต้า solo queue อีก
ไอ้เหี้ยตัวอยู่ไหนวะ
เพต้าตรงนั้นมันโหดจังอ่ะ
กูคือนกอินทรี
ไอ้เหี้ยเน็ตไหลแบบโอ้
เพต้าเก็บสอง
ไอพีต้ามันข้างไหว
เน็ตไหลกูไหลทั้งเกมเลยเนี่ย
โอ้
น้องเขาจิโร่
ตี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 บ้องตีบ้องดิ
เอาดีสามทางแล้วเหรอ
ชิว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 
ย้อนเวลา
ย้อนเวลา
โอ้ยแม่ชุบเฮ้ยชุบป้อม
เฮ้ยเต็มเยี่ยมมากนะเต็ม
โดนโดนชุบป้อมไอ้
อมตะอมตะอมตะ
เฮ้ยยิมคนดัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพต้า
โอ้กูเจออะไรเนี่ยปลาไหลแท้ป้อมเฮ้ย
มาก่อนเลยมามามาก่อนเลย
โอ้โห
ไม่มีพนิษอี
วันเลยวันเลยวัน
เลยวันเลยวันเลยวันเลย
ตีได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยปลาไหลปลาไหล
มาดิ
ไอ้เหี้ยแรงชิบหายเว้ย
ไหลไหลไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ทีม
บอดบอดบอด
เฮ้ยขอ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 
เฮ้ยลุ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 ย
โซโล่เลยโซโล่เลยไปไป
รัดรัดก่อนไม่รัด
ทีมกูมีปลาไหลทีมตรงข้ามแม่งเน็ตไหลเอ้า
โอ้
ตีก้อนเลยตีก้อนเลยตีก้อนเลย
ไม่ต้องยังจบไม่ใช่หรอ
เรียนได้ทำไมวะ
เดี๋ยวได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
กันกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยเฮ้ยเอา
ไปไปไปไอ้คีบอลคีบอลคีบอลหน่อยไหม
ใครมาพี่โจใครมาใครมาใครมา
เอาเฮ้ยออกมาเลยออกมา
มาเลย
กันหน่อยกันหน่อยโอ้โดนแก้แผนว่ะทีมเขาทำแผนมาว่าเอ้า
ถอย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 ดิ
กันหน่อยพี่เต้พี่เต้ยิงยิง
จบไม่นานเลยมาจบแล้วเว้ย
โจยา
โจยาพี่โจยา
จบแล้ว
กัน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 
การไล่เลยโอ้ยเพต้าทำอะไร
สู้หน่อยเว้ยสู้หน่อยเว้ย
เอาคนเอาคน
โอ้โห
ของสิบพิษ
กันป้อมหน่อยโอ้ย
ไปกันบ้างไหนกันบ้างไหนโอ้ไม่ทันว่ะ
กันไม่ทัน
กันไม่ทันว่ะ
กันไม่ทัน มันจบแล้ว การบ้านไม่ทันว่ะเกือบ
พี่เต้ไม่รีป้อมกลับมาวะ
รีเกม
สามสิบสามไอ้สองสิบ
สองสิบสามอ่ะโอ้
โหหนักกว่าบอดอีกตาสิบสามตัว
เป็นยังไงบ้าง
ถามนานเลย
ถามไม่นานเลย
ถามนานเลย
เจอกันในแคมป์นี่หว่านัดซ้อมเลยกลับอ่ะต้องนัดเลยว่ะขอเทียบใส่เลนก่อนแป๊บนึงนะก็สรุปวันนี้นะครับพวกเราทำ challenge ไม่สำเร็จนะครับผมเตรียมตัวไปโดนลงโทษกันเลยครับดีกว่านะ
และบทลงโทษของทีม Bacon Time ที่ทำ challenge เกิดวันนี้นะครับก็คือ ทุกคนเราต้องลงปั่นจิ้งหรีดคนละสิบรอบ
มึน
แต่ว่าให้ทีมที่ชนะเป็นคนเลือกว่าจะเอาปั่น
โอ้โหสวยนี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ลุ้นว่ะลุ้นว่ะใครวะเนี่ย
ลุ้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นช่วงนี้ตื่นเต้นเลย
อ่ะทีมที่ชนะเราจะลงโทษใครดี
แล้วหักมุมเลยวะ
เคยเห็นไอ้เต้ปั่นจิ้งหรีดเปล่า
อยากเห็นไอ้คิมมากไอ้คิมหรือเปล่า
โอ้อะไร
ยินค่าไปหลายตัว
ดูเลยโอปาเลย
วางแผนเสร็จแล้วครับคนที่เลือกก็คือ
คือ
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 ไม่ล่า
โอ้ยเกือบแล้วอ่ะ
ใจจังเลย
เกือบโดน
รอดไป
แม่งให้กูดีใจนิดนึงอีกห้าสิบทีเว้ย
สิบทีเว้ย
มึงก็แบบบอกเขาเนี่ยแล้วก็
อีกสี่สิบทีเดี๋ยวขอผ่านคลิปหน้าแล้วกัน
อ่าพูดแล้ว
ห้าสิบทีห้าสิบที
ก็ผมขอใช้อภิสิทธิ์นะครับในการที่ผมเป็นน้องเล็กสุดในทีมเนี่ยผมจะเรียกอีกคนนึงมาโดนทำโทษกับผมเป็นเพื่อนแล้วคนที่ผมจะเลือกก็คือ
ไอ้ซาต้ามาเลย
ไปเลยกูไม่ต้องอินดี้
อ่าเย้
เอาอีซีเอาอีซีมาก่อน
กูเหรอ
ช่วยอะไรอ่ะช่วยหมุนอะไรอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาดีเกียร์อยู่นะ
อ่ะ ไป
หนึ่งสองสาม
สอง สาม สี่โอ้โหชีวิต เจ็ด
กูไม่ต้องยินตี
เจ็ดเฮ้ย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 อะไรไปต่อ ไปต่อ เฮ้ยคมนี่ เอา เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวพี่
มามาปิดคลิปมามาปิดคลิปปิดคลิปวันนี้ที่มาทำ challenge กับ Bacon Time ก็รู้สึกสนุกดีครับ เออชอบช็อตที่ฆ่าพี่นายได้ครับ ฆ่าฆ่าไก่เลยครับ
ตอนแรกเรียกที่ตอนสองเรียกไก่
ก็สนุกครับ เพราะว่าได้ชนะพี่ๆเบคอนด้วยครับ ได้ทำชนะ challenge ครับ มีความสุขครับ
ก็รู้สึกสนุกมากครับว่ามา เหมือนแบบอยากเป็นนักดนตรี
วันนี้พวกผมก็ได้เล่นกับทีมน้องๆก็รู้สึกว่า น้องๆเก่งมากๆครับผมแบบ มีแววกันทุกคนครับผมฝีมือดีครับผมแล้วก็แบบทำ challenge ด้วยกันคือแบบเฮฮามากนะครับอืมแล้วก็อยากให้ทุกคนฝากเชียร์ทีมน้องๆด้วยนะครับเพราะว่าในอนาคตน่าจะแบบมีแบบเล่นในหลายๆทัวร์เลยครับผมรอติดตามได้เลยครับเย้
เตรียมเลย
ทีมน้องๆมีเป้าหมายยังไงบ้างครับ ต่อไปในอนาคต
ก็หลังจากนี้ครับก็จะมีตัวแบนเนอร์ที่ต้องคัด เข้า Division One นะครับก็คือพวกเราก็เลยตั้งใจที่จะ เดินทางต่อด้วยพวกเราเองอีกรอบหนึ่งลองคัดดูว่า จะทำได้ตามที่พวกเราฝันไหมเพราะสุดท้ายแล้วพวกเราต้องการเข้าทัวร์นาเมนต์ดังนั้นเวเลอร์เป็นเส้นทางที่พวกเราต้องไปต่อใน Division One ที่ต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ยังไงก็ไม่ว่าเราจะไปทางไหน ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยและถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้มาเจอกันอีก
เย้
ครับก็ ผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับผมก็รู้ดีว่ามันยากแค่ไหนก็รู้ว่ามันต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจครับผมมัน ต้องเสียอะไรหลายๆอย่างครับขอให้น้องๆทำตามความฝันที่ฝันไว้ครับก็อยากให้ทำตามเป้าหมายให้สำเร็จนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
เย้
ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมสุกิจนนตาครับหรือชื่อในวงการว่า เอส วี บี ยู ครับปัจจุบันเป็นผู้ดูแลทีม Bacon Time ครับตอนแรกครับที่เรา รับน้องๆเข้ามานะครับเราก็หวังที่จะให้น้องๆไปโชว์ฝีมือในเวทีโปรลีกหรือในเวทีการแข่งขันที่สูงขึ้นแล้วในปีนี้นะครับมันมีการแข่งขันหนึ่งซึ่งทีมที่ชนะจะมีโอกาสได้ขึ้นโปรลีกแต่ก็มี กฎบางอย่างที่ถ้าน้องอยู่กับเราจะไม่สามารถขึ้นไปในโปรลีกได้ ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นความฝันของน้องๆนะครับ ก็เลยอยากให้น้องไปทำตามความฝันก่อน เสร็จแล้วจากนั้นจะเป็นยังไงค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เป้าหมายของน้องๆต่อจากนี้ ผมก็คงคิดว่าเขาคงจะตั้งใจที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองให้เก่งขึ้น เพื่อให้ดีพอในการเล่นเวทีที่สูงขึ้นหรือว่าอย่างน้อยต้องไปโปรลีกครับ สิ่งที่ผมเชื่อว่าคือถ้าน้องยังโฟกัสแล้วก็คือยังไม่หลงทาง ยังเชื่อมั่นในเส้นทางที่ตัวเองอยู่สักวันน้องจะได้ออกมาเฉิดฉายอย่างแน่นอนครับ คือตอนนี้ผมว่าน้องๆยังขาดเรื่องของประสบการณ์อยู่ ซึ่งถ้ามีเวลาให้เขาอีกสักนิดนึง ผมเชื่อว่าเขาจะขึ้นมาเวทีโปรลีกได้อย่างแน่นอนครับ บอกได้แค่ว่าตอนนี้น้องๆทุกคนเขามองที่เป้าหมายเดียวกันครับเขามองจุดเดียวกัน ผมเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นครับ ก็อยากขอฝากทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับ เรามาเฝ้าติดตามดูการพัฒนา ดูการเติบโตของน้องๆ เรามาเฝ้าดูน้องๆ ไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับ
มาแล้วครับสามทางข้างหน้าครับคือเส้นทางแห่งการเป็นแชมป์ครับ Chiang Mai Esport และดูลิกาหลบ skill ด้วยการกดแข็งและบัตคุงครับใช้ช็อคครับกระโดดกลับมาแต่ลิกาก็โดนเก็บจากคูคังอยู่ดี
โอ้ย
และเวนการ์ดเข้าหน้าบ้านและแบบนี้ครับเหลือแค่ตีสิ่งก่อสร้างครับเพื่อที่จะคว้าครับชัยชนะที่สุดยอดมา และแน่นอนครับแชมเปี้ยนของครับอาวีเวเลอร์ทัวร์นาเมนต์ครับ สองพันยี่สิบห้า ครับที่เล่นไปครับทูดีแท็ก ห้าจี ได้กับทีม Chiang Mai Esport
Chiang Mai Esport อย่าผู้ที่ไร้พ่ายยังไม่เคยแพ้ใครเลยอ่ะ
และแชมเปี้ยนของครับแวเลอร์ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า ได้กับทีม Chiang Mai Esport ชูเลย นี่ครับ อาร์ วี แวเลอร์ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า คือพวกเขาครับจารึกไว้ฮะ